รับของจากไปรษณีย์มาดูซิว่า ไปรษณีย์จะหาบ้านเจอไหม ขณะนี้ก็ประมาณ เที่ยงนะคะ เที่ยงเท่าไหร่ไม่รู้ เที่ยง34นาทีนะมาดูว่าไปรษณีย์จะหาบ้านเราเจอไหมค่ะ ถึงไหนเนาะรถส่งของนี่เนาะ เดี๋ยวพอรถส่งของมายายดาวจะสัมภาษณ์นะคะว่า น้องเขาหายากหรือเปล่านะคะว่า บ้านยายดาวหายากไหมนะคะ เพราะว่า20กว่านาทีแล้วไม่มาค่ะ <laughs> 20กว่านาทีแล้วน้องเขาไม่เห็นมานะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ หาเจอแล้วนะคะ วิดีโอ ค่ะหายากไหมคะ
ไม่ยากครับ
<laughs> ครั้งแรกนะเราลองนะเนี่ย ค่ะ
ลองส่งพัสดุ
ลองค่ะลองส่งพัสดุนะคะ
ผมมีค่าใช้จ่าย660 บาท
ค่ะ จะได้คุ้นเคย
เกินมั้ง
เกินไหม
เกิน20 บาท
ให้20 บาท
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ซื้อโค้กนะคะพี่
ครับผม
20 บาทซื้ออะไรได้ไม่เยอะหรอกได้โค้กอยู่หรอกเพิ่มอีก เมื่อก่อนอยู่กัลปพฤกษ์โฮเทลเป็น กัลปพฤกษ์คอนโด
ครับผม
แต่เป็นมอไซค์ไปส่ง นะ
เขตนี้ของผมต้อง เป็นรถยนต์ครับมันไกล
เหรอคะ
ครับผม
ตอนนี้จำได้แล้วเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมาก <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ของแล้วนะคะ โอ้ my god ตกเย็นมามีฝรั่งนะคะมีฝรั่งปั่นจักรยานค่ะ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ของแล้วนะคะ ยายดาวลองสั่งของไปนะคะทุกคนยายดาวลองสั่งของไปเมื่อวานเนี่ย สั่งเมื่อวานตอนเย็นได้วันนี้นะ ดีใจมากเลยดีใจมากเลยนะคะ ของอันนี้ยายดาวสั่งประจำนะปกติแล้วสั่งของออนไลน์ไม่เป็นนะคะ ก็ในเมื่อ สินค้าตัวนี้มันจำเป็นนะคะ ยายดาวก็เลยสั่งนะคะ ก็ดีใจเพิ่นมาถึกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปแบบว่าถ้ามีของหยังส่งมาให้ลุงสิมันก็สิบ่ต้อง ก็สิบ่ต้อง ค้างๆเนาะค่ะเนาะ เราก็ส่งของมาเรื่อยๆนะคะเนาะเราก็ยังบ่ทันได้ไป <laughs> แกถามว่า เราก็ส่งของมาเรื่อยๆนะคะเนาะเราก็ยังบ่ทันได้ไป <laughs> แกถามว่าให้แกนับดู <laughs> ให้แกนับดูว่าพอไหมเงินแกเลยบอกอุ้ยมันเกินมา20 บาท <laughs> ให้ติปอ้ายเพิ่นค่ะพี่น้องจ้า ได้แล้ว ถือโอกาสออกมาดูต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วนี่ค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานลุงคนสวนน่ะ ลุงแม่เพิ่นมาเฮ็ดไว้ให้นะคะยายดาวบ่อยู่บ้านแล้วเขามาปลูกไว้ให้มะเขือเทศนะคะนะ ติดเลย มะเขือเทศยายดาว1 กอ2 กอนะคะ3 กอ4 กอ5 กอนะ <laughs> แล้วปลูกผักแพรวไว้ให้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เราให้บ้านเลขที่ไปแล้วนะคะพี่น้องได้ยินแล้วนะคะเนาะบ้านเลขที่ เท่าใดพี่น้องจำได้บ่ค่ะว่าบ้านเลขไปรษณีย์ว่าบ้านเลขที่ยายดาวบ้านเลขที่เท่าใดค่ะ ถ้าจำได้ซอยคอมเมนต์มาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าซอยคอมเมนต์มาได้ค่ะ ยายดาวสิออกไปเบิ่ง โพสต์นะคะเนาะยายดาวสิออกไปเบิ่งโพสต์ นี่ค่ะคนเก่าเขาอยู่นะคะคนเก่าจะอยู่ บ้านเลขที่170นะคะ แต่ของยายดาวยังไม่มาติด หน้าบ้านนะคะนี่ค่ะ ยายดาวมาปรับปรุงใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปรษณีย์เก่ากับไปรษณีย์ใหม่มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ยายดาวก็เริ่ม ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะยายดาวก็เริ่มไปเรื่อยๆ ของแฟดนะคะเนาะของแฟดโคนนะคะนะพี่น้องจ๋า ยายดาวดีใจค่ะ ยายดาวจะเข้าไปเปิดดูของนะคะยายดาวจะเข้าไปเปิดดูของ ลุ้นกันแทบตายค่ะ ลุ้นกันแทบตายกับพี่ไปรษณีย์ โทรมาตอน 20 นาทีที่แล้วนะคะ โอ้ยน้ำไหลเตินเตินเลยบานนี่ โอ้ยอาบได้อยู่ตัวนี้ โอ้แต่เด็ดดาวบ่กล้าอาบดอก ยายดาวยามมันคันแต่ว่าน้ำมันไหลตามมาแต่เมื่อวานนี่แล้วค่ะ น้ำเยอะมากเลยเที่ยวนี้ อีกหน่อยสงกรานต์ก็ได้เล่นน้ำหน้าบ้านนะได้ค่ะเนี่ย เห็นไหม เล่นน้ำได้แล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าจะดาวสิพาพี่น้องเข้าไป เปิดเบิ่งของนะคะเนาะอากาศฮ้อนฮ้อนค่ะเมื่อนี้ ไปค่ะพี่น้อง ลุงรออยู่นะคะ จะได้พาลุงไปธุระนะคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> กะขอบคุณในหลายๆพี่น้องที่มาลุ้นนำกันนะคะ มาลุ้นนำกัน สุดท้ายพี่ไปรษณีย์ก็หาบ้านเจอจนได้นะคะนะ <laughs> เอ้ยยายดาวดีใจสุดๆค่ะ <laughs> ไปรษณีย์หาบ้านเจอ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เรามาอยู่ใหม่ มันก็เสียวๆนะ <laughs> เสียวกลัวเขาหาไม่เจอนี่ละ สองตายายนั่งค่ะเชิญนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย โอ้ย วันนี้ไม่มีลมเลยนะคะ สุดยอดค่ะ สำหรับคลิปนี้โอ้ยรถคันนี้มาอีกแล้วว่าจะปิดคลิปแล้วนะ รถคันนี้มาเวลานี้แหละปูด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  สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ วันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์นะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ รถคันนี้มาแล้วนะคะขอบคุณในไลฟ์จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ